Design Your Life วันนี้นะคะจะพาทุกคนมาเจอ guest พิเศษของเราค่ะ ก็คือคุณเมย์นะคะ จากตอตรวจบ้านค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เย้
ติดฟิล์มกันความร้อน ลดการใช้พลังงานจากเครื่องปรับอากาศ และช่วยให้ทุกพื้นที่เย็นสบายยิ่งขึ้น นึกถึงฟิล์มกันความร้อน นึกถึง Midas Window Film
จริงๆอ่ะการตรวจบ้านสำคัญมาก
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับก็คือ
คืออืม มันเป็นยังไงบ้างคะ
ก็เดี๋ยวนี้เวลาคนซื้อบ้านใหม่อะครับเขาก็จะนิยมการตรวจรับมอบบ้านเพราะว่าส่วนใหญ่ลูกค้าจะไม่มีความรู้ในการตรวจถูกไหมครับเพราะว่าไม่มี
อืม
skill engineer ไม่ได้มีความรู้ทางด้านวิศวะอะไรพวกนี้ครับก็เลยต้องจ้างเดี๋ยวนี้ประมาณสัก
อืม อืม
แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับว่าต้องจ้างตรวจก่อนที่จะซื้อครับ
จริงกลายเป็นเทรนด์ละเหมือนพี่เมธมา set standard เรื่องนี้ของตลาดเลยนะ จริงๆนะเพราะแต่ก่อนอะอันนี้ยอมรับเลยเมื่อแบบสิบปีที่แล้วเก้าปีที่แล้วก็คือลูกค้าจะชอบมาถามว่าเออคุณจือช่วยดูให้หน่อยว่าบ้านเป็นยังไง
<laughs> ใช่ครับ ครับ อืม อ่าครับครับ
ซึ่งเราก็ไม่ได้มี list เนาะเราไม่ได้มีสเปคบ้านเราไม่ได้แบบรู้ลึกขนาดแบบงานระบบถังดักไขมัน
ครับ ครับ อ่าใช่ครับ
นู่นนี่นั่นแบบเออท่อท่อระบบไฟระบบแอร์คือมันเยอะมากว่าเฮ้ยเราจะต้องดูหลายระบบมาก
ครับ ครับก็หลักๆของบ้านนะครับเวลาเราไปตรวจบ้านเนี่ยเบื้องต้นเราก็ดูงาน major กับ minor ก่อน
อืม
งาน major ก็มีอยู่สี่เรื่องครับเรื่องแรกคือพวกระบบสุขาภิบาลพวกบ่อพวกท่อรอบตัวบ้านพวกถังแซกหรือถังขี้
อืม
ถังดักไขมันอะไรเงี้ยครับต้องลอง
อืม
test ดูว่ามันตันหรือเปล่าหรือว่ามันต่อท่อถูกไหมเวลาเรากดขนมปังมันลงตามบ่อที่ออกแบบหรือเปล่า
อืม อืม
อ่าอย่างเงี้ย หรือที่ห้องน้ำมันมี floor drain ตัว floor drain ตัวนั้นอ่ะก็ต้องตรวจด้วยว่ามีอะไรตันหรือเปล่าก็ลอง test ขนมปัง
อืม
test สีดูว่าลงตามบ่อที่ออกแบบหรือเปล่าอันนี้คือระบบสุขาภิบาลต่อไปก็เป็นเรื่องของระบบไฟฟ้าเบื้องต้นก็คือเต้ารับต่างๆสวิตช์ไฟอะไรเงี้ยครับเต้ารับมีการต่อสายกาวไหมต่อสายสลับหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วก็ดูเรื่องของระบบ
อืม ค่ะ
safety ของบ้านพวกระบบการดูดเวลาไฟดูดไฟรั่วไฟช็อตตัว main breaker มันตัดหรือเปล่าหรือตัว safety cut มันตัดหรือเปล่าอะไรพวกนี้แล้วก็เรื่องของพวกเบรกเกอร์กับสายไฟด้วยครับว่ามันเหมาะสมกันหรือเปล่ามันเล็กเกินไปไหมมันใหญ่เกินไปไหมเพราะว่าบางทีเราใช้ไฟเกินอย่างเงี้ยสายไฟมันทนกระแสไม่ไหวมันอาจจะเกิดเพลิงไหม้เลยอ่าอันนี้ก็เป็นเรื่องของระบบไฟฟ้าส่วนการรั่วซึมอ่ะถ้ามีการตรวจบ้านนะครับคนตรวจบ้านเขาก็จะเอาสายยางครับมาฉีดน้ำอัดคือมีหน้าต่างตรงไหนอัดตรงนั้นยิงทุกบานเพื่อเช็คเขาก็จะมีพวกเครื่องวัดความชื้นนะครับไปวัดตามกรอบรอบเฟรมต่างๆครับดูว่าที่เราฉีดน้ำมันรั่วหรือเปล่ากับเราจะไปขังน้ำที่ห้องน้ำแล้วก็ที่ระเบียงต่างๆนะครับเพื่อดูว่าเนี่ยน้ำรั่วบนที่ฝ้าหรือเปล่าแต่เบื้องต้นเนี่ยเมื่อก่อนที่เราตรวจเนี่ยคือมันต้องรั่วก่อนฝ้าเป็นวงๆก่อนเราถึงจะรู้ว่ามันรั่วถูกไหมแต่ในนี้มันทันสมัยแล้วมันคือมีกล้องอินฟราเรดครับก็คือถ้ามันรั่วเนี่ยมันมันอยู่บนหลังฝ้าตามองไม่เห็น
อืม อ่า อืม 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 อ่า ไหนไหนไหนขอดูหน่อยได้ไหมคะ
เอามีมีเตรียมมา
มีไหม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 
อ่าตัวนี้ก็เป็นกล้องอินฟราเรดของเราอ่านี่ตัวนี้เลยเดี๋ยวนี้มันมันเป็นกล้องแล้วมันเสียบกับ
มือถือได้เลย
อ่ามันเสียบกับมือถือได้เลยอ่า
อ่าโอเค
อันนี้เราอันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ที่เราใช้ตรวจ ไอซี
ก็คือแบบมันสามารถสแกนในสิ่งที่ตาเปล่าเรา
ใช่ครับก็คือใช่ครับแต่มันต้องไม่ได้แบบหนามากนะครับอย่างเช่นพวกฝ้าอะไรพวกเนี้ยเราก็จะมองใช่ใช่ใช่หน้าตามันก็เวลาเราสแกนมันก็จะเป็นแบบนี้เราก็ปรับสีได้ถ้ามีการรั่วซึมอะครับกล้องตัวนี้ก็จะเห็นครับมันเป็นตัวจับอุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงไปตรงนี้เป็นเป็นหมื่นเป็นหมื่นเลยนะ
มองไม่เห็น อืม อืมผ่านฝ้าได้ อ่ะ ว้าเห็นเล็กๆแค่นี้นะ
<laughs> อ่า
ตัวเป็นหมื่นเลย
ตัวเป็นหมื่นเลยนะครับ
ว้า
นี่ก็คือพวกการ test การรั่วซึมของเรานั่นเองนะครับแล้วก็นอกจากการที่เราฉีดน้ำขังน้ำครับเราก็
โอเค
test เรื่องของหลังคาด้วยงานระบบหลังคาเนี่ยเราก็จะขึ้นไปใต้หลังคาเลย
หึ
ดูว่ามีน้ำรั่วมา
อืม
บนหลังฝ้าหรือเปล่าเพราะว่าถ้ามีการรั่วซึมนะครับมันจะเป็นวงๆแล้วอยู่บนฝ้า
อืม
แล้วก็เราก็จะไปดูเรื่องของพวกการร้อยสายไฟบนฝ้าด้วยแล้วก็พวกฉนวนกันความร้อนว่ามันมีไหมมันชำรุดไหมหรือว่าพวกมีสัตว์ประหลาดอยู่บนหลังคานะ
ใช่ เคยเจอปะ
เคยพวกนกหนูอะไรเงี้ยมี
Oh my
คนไปขี้ข้างบนหลังคาก็มีนะ
no
เราก็ต้องไปดูความเรียบร้อยใต้หลังคาด้วยเพราะว่า
โอเค
เวลา interior เข้าไปทำงานทำไฟทำอะไรพวกนี้ก็ต้องขึ้นไปร้อยสายไฟพวกนี้ถ้าไม่มีการตรวจตั้งแต่แรกว่าหน้างานมันเรียบร้อยจริงๆหรือเปล่าเดี๋ยวตอนเรามาทำงานเราก็จะแบบอ้าวอันนี้ของใครทำวะอะไรเงี้ยคนที่อยู่คนสุดท้ายคือ
ใช่ใช่
interior ก็เป็นคนแก้ทั้งหมดอ่า
ต้องรับ เออต้องรับผิดชอบไป
ใช่ ก็ระบบ major หลักๆก็มีหนึ่งสุขาภิบาลไฟฟ้า
ค่ะ ค่ะ
การรั่วซึมแล้วก็หลังคาส่วนเรื่องงาน minor ก็แยกออกเป็นสองอย่างก็คืองานภายนอกกับงานภายใน
อืม
งานภายนอกเราก็จะดูพวกงานพื้นพื้นมันยุบดินมันยวบหรือเปล่าดินมันทรุดหรือเปล่ากับพวกงานสีกำแพงผนังบ้านต่างๆมีรอยร้าวอะไรหรือเปล่าอย่างเงี้ยครับส่วนงานภายในก็เป็นพวกสีเปิดเลอะเปื้อนกระบงกระเบื้องบิ่นร่อนแตกร้าวต่างๆแล้วว่าฟังก์ชันการใช้งานการเปิดปิดหน้าตรงหน้าต่างอะไรพวกนี้เวลาต่อตรวจบ้านไปตรวจก็ถ้าสมมติไทยบ้านประมาณสักไม่เกินสี่ร้อยตารางเมตรครับประมาณสี่คน
อืมอืม อืม แยกกันเลย
ใช่ครับแยกกันเลยฉีดน้ำคนหนึ่งตรวจภายนอกคนหนึ่งตรวจภายในคนหนึ่งตรวจไฟฟ้าคนหนึ่งอะไรเงี้ย
อื ม
ใช่ใช่มันก็จะมากันเยอะๆมันรุมมาตุ้มกัน
ได้ข่าวว่ามี checklist
อ่าใช่ใช่ใช่
เราจะมี checklist แหละเราจะทำงานทุกอย่างเป็นระบบ
ใช่ใช่
ก็คือ
คือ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 ที่บริษัทอ่ะคนเรามันมันมันจำไม่ได้หมดหรอก <laughs> ถูกไหมแต่แต่ถ้าคุณว่าทำตาม
จริง ร้อยรายการ
standard ว่าเช็คอันนี้หนึ่งสองสามสี่ไปเรื่อยๆอันนี้ก็จะง่ายก็จะครบแล้วก็ถ่ายเป็นหลักฐานได้
ง่ายเลย ใช่ แปลว่าหลังจากตรวจก็จะมีรายงานให้เจ้าของบ้านกับ interior
ใช่ใช่ครับเราก็จะมีสมมติตรวจมาสองร้อยข้ออย่างเงี้ยเราก็จะส่งให้โครงการทางโครงการแก้ไขเรียบร้อยแล้วไม่ว่าจะเป็นตรวจรอบสองรอบสามรอบสี่ต้องตรวจให้เรียบร้อยให้จบก่อนจนส่งมอบให้ลูกค้าได้
เออ แต่ก่อนถ้าไม่มีพี่แม่ทำไงอะ
ส่วนใหญ่แต่ก่อนอ่ะไม่มีผมส่วนใหญ่
ลำบากนะ
โอ้โหเมื่อก่อนเราต้องเอานั่งเหรียญบาทแต่ละอันมานั่งเคาะพื้นนะ <laughs> นั่งเคาะพื้น
ทำไมอะ
แล้วก็เช็คกระเบื้องไงแต่ในนี้ก็จะมีไม้ตัวเช็คแบบเคาะเลยเดินแบบไม่ต้องก้มเลย
จริงเหรอนี่คือเทคนิค
ใช่ใช่ใช่ตรวจบ้านได้ตัวเองหรือว่าถ้าน้ำรั่วฝ้าเนี่ยต้องรอให้ฝ้ามันถล่มน้ำหยดมาก่อนถึงรู้อ่าเดี๋ยวนี้มันเป็นเทคโนโลยีทันสมัยแล้วอย่างพวกหลังคาเหมือนกันเราตรวจบ้านเนี่ยหน้าร้อนอย่างเงี้ยบางทีฝนไม่ตกเมื่อก่อนมันเราไม่มีโดรนบินขึ้นบนหลังคาดูว่ามีแผ่นกระเบื้องแตกร้าวหรือเปล่าพอ
มันถึงจะเห็น
พอฝนตกปุ๊บสมมติถ้ากระเบื้องแตกร้าวอะไรต่างๆฝนก็ท่วมลงมาหลังคาถล่มเลยทุกอย่างเราสามารถสกัดกั้น
ลงมา
defect ก่อนที่มันจะเกิดขึ้นได้อะไรเงี้ยถ้า
แปลว่ามันคือการป้องกัน
ใช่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 
เท่าที่จะจับจุดได้นะคะ การที่ได้รายงานจากตตรวจบ้านหรือคน
หรือบริษัทตรวจต่างๆอ่ะครับ
หรือบริษัทตรวจบ้านเนี่ย เราจะเห็นจุดอ่อนกับจุดแข็งของบ้าน
ใช่ใช่
ว่าเฮ้ยอันนี้มันเคยรั่วมา มันอาจจะมีสิทธิ์รั่วอีกก็ได้เราก็ไม่ควรจะไปเด็กหรือว่าไม่ควรจะไปปิดสมดอ่ะมันควรจะแบบกลายเป็นช่อง
ใช่
service หรืออะไรนะจุดอ่อนจุดแข็งของแต่ละบ้านไม่เหมือนกัน
ใช่ แล้วแล้วแล้วเราจะได้รู้เรื่องของงานระบบของบ้านด้วยบ่อดักไขมันอยู่ตรงไหนถังแซกอยู่ตรงไหนอันนี้ก็มันก็เป็นแบบหลักๆของการตรวจบ้านนั่นเองอ่า
อืม จะว่าเหมือนแบบเหมือนเรารู้โจทย์เนาะเหมือนเรารู้โจทย์ก่อนที่เราจะแก้โจทย์แบบว่าถ้าเป็น
อ่าใช่ ใช่ใช่
interior ก็คือรู้แล้วว่าโครงสร้างบ้านเป็นแบบนี้ควรจะทำอะไรไม่ควรจะทำอะไร
ใช่ แล้วแล้วน้องจือรู้ไหมว่าเวลาตรวจบ้านอ่ะหน้าไหนดีที่สุด
หน้าฝน
ถูกต้องอ่ะ ตรวจบ้านหน้าฝนอะดีที่สุดเพราะว่าอะไรรู้ป่ะฝนมันจะ test ลงมาเรื่อยๆอ่ะบางทีมีพายุมีลมอะไรเงี้ยคือบ้านมันได้แบบ
ก็จริง
test จริงๆบางทีการฉีดน้ำเข้าหน้าต่างอะมันไม่ได้เป็น direction ทิศทางที่มันมันเป็นธรรมชาติอ่าพอฝนตกจริงๆบางครั้งบ้านมันรั่วถูกไหมนั่นแหละแล้วซื้อบ้านตอนไหนถูกที่สุดรู้ป่ะ
ที่มันลงมาจริงๆหน้าฝน
ซื้อบ้านตอนจะปิดไตรมาส <laughs> ตอนจะปิดไตรมาสแต่ละโครงการเนี่ยเขาก็จะแบบ
อ๋อปิดปิดยอด
อ่าปิดไตรมาสอ่าปิดยอดอ่าอันนี้เป็นเทคนิคเลยนะอ่า
อ่า โอเคนี่เลยโอเคโอเคโอเค
อย่างไตรมาสสาม
เออมาละ
อ่าสามหกเก้าสิบสองเนี่ย
เออ
ต้องไปซื้อตอนนั้นเลยอ่าจำไว้
สามหกเก้าสิบสองนะคะเดือนเดือนที่สามเดือนที่หกเดือนที่เก้าเดือนที่สิบสอง
ใช่ใช่ ใช่โครงการก็จะลดมากอ่า
เออเอ้ยรอดอ่ะพี่เมธแบบ
อันนี้เป็นเทคนิคนะ
insight อ่ะ
ไม่ใช่ครับเพราะว่าผมว่าเป็นลูกค้าเยอะไงลูกค้าก็ชอบแบบเนี่ยซื้อตอนนี้ลดมากที่สุดเขาก็จะเล่าให้ผมฟังอ่า
เออ เลิศ ถ้าอย่างนี้พี่เมธก็ได้เห็นหลายโครงการสิ
คือจริงๆผมน่าจะเป็นคนเดียวในประเทศไทยที่ไปเที่ยวโครงการใหญ่ๆมาทั้งประเทศแล้วโครงการ
อะเคลมได้ไหมมีที่ไหนบ้าง
เล่าแค่ top brand ละกันถ้าเป็น
ได้ได้
top brand ถ้าเป็นแลนด์ของเขาอะ
อืม
ผมไปตรวจอ่าลัดดาวัน
อ่า
อ่าม้าแปดตัว
อ่ะไม้แบบตัวอ่ะไม้แบบตัว
อ่า เอออย่างลัดดาวันก็รู้แล้วว่าเป็นบ้านประมาณห้าสิบกว่าล้านถูกไหมแต่หลังที่เราไปตรวจเนี่ยประมาณสองร้อยล้านสองร้อยล้านเป็นบ้าน
ค่ะ อ๋อที่มันมีเจ็ดหลังอะไรนั้นป่ะ
อ่าเป็นเก้าหลังเก้าไร่อ่าเป็นแบบบ้านที่แพงที่สุดของ
เก้าหลังอ่ะโอเคเอาว้าว ว้าว
แลนด์เฮาส์เขาเรียกว่าเป็นบ้าน
แลนด์เฮาส์
cloud คือก็จะมีแบบบ้านเป็นบ้านฝรั่งเศสอ่าเป็นแบบบ้านอังกฤษอย่างเงี้ยสวยมาก
อืม อ่ามันจะมีเออมันจะมีอยู่
พอเราตรวจอย่างเงี้ยเราก็จะรู้ว่าเอ๊ะแต่ละแบรนด์เนี่ยมีการพัฒนา product ยังไง
สุดยอดเลย
เออบางทีแบบว่าฟังก์ชันในบ้านมันมีแบบห้องสำหรับคนแก่ติดเตียง
อืม
อย่างเงี้ยต้องมีแบบออกซิเจนอะไรอย่างเงี้ยบางทีแบบเราก็ไม่รู้อ่าใช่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 
อ่า เผื่อไปเลย
แล้วก็บ้านใหญ่ๆเงี้ยเขาก็จะมีห้อง
ว้าว
generator เป็นห้องแบบปั่นไฟเวลาแบบสมมติมีคนอ่ามีมีคนแก่แบบต้องใช้ไฟออกซิเจนในบ้านอะไรเงี้ย
ไฟดับ ว้าว
บ้าน บ้านสองร้อยล้านแล้วก็ถ้าอยากเป็น
ว้าว
เอส เอส เนี่ยเราก็เคยเข้าไปตรวจ เก้าสิบห้า is one อ่า
อื ม
เก้าสิบห้า เอส วัน เนี่ยคือผมชอบที่ว่าโอ้โหแบบมันมันรวมเอาแบบ gadget เอาอะไรพวกเนี้ย
ทุกอย่างอยู่ในบ้านหลังเดียว
โซล่าก็มีแถมมีแบตด้วยในบ้านอ่ะมีห้อง safe ด้วยมันมีประตูห้อง safe อ่ะ
เหมือนในหนังเลยปะ
เหมือนในหนังเลยเหนือมันนี่ไฮส์
ว้าว โอ้ยโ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 ย
<laughs> ที่เป็นประตูเปิดปิดอ่ะ
เออ
แล้วก็มีแบบเป็นบ้านแบบฝรั่งอ่ะไอตัว shutter door เป็นบ้านฝรั่งอะฮะอ่า
ก็คือตรงการาด
อ่าใช่ใช่ใช่กาลาสวยมากอะไรเงี้ยแสนสิริแสนสิริก็มีบ้านแสนสิริ
อ่า สวย อ่ะ
อ่าแล้วก็มีส่วนใหญ่ตอนนี้ที่ที่เราไปตรวจเยอะๆหน่อยก็มีนาราสิริ
อ่านาราซิริสวยมาก
ที่กรุงเทพกรีฑาประตูบ้านสวยมากสีสวย <laughs> นี่แหละ
สีเขียวสวยมาก
เราก็เราก็ได้มีโอกาสไปแบบ top brand ของแต่ละที่แต่ละที่
อืมสุดยอดเลยค่ะ
ก็ไล่เก็บเรื่อยๆผมว่าผมเป็นคนเดียวที่น่าจะไล่เก็บได้ทุกโครงการ <laughs> ก็หนึ่งด้วยเป็นด้วยประสบการณ์เราก็ทำมาเป็นมาสิบกว่าปีแล้วแล้วก็เรามีระบบแอปพลิเคชันของเราในการตรวจบ้าน
ดีมาก มี เก่งมากบ้านก็ต้อง จริง ค่ะ อ่าใช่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 
เราตรวจปุ๊บมันก็อยู่ใน cloud แล้วเราสามารถดูข้อมูลดู Data ต่างๆที่
ลูกค้าดูไหมได้ไหมอ่าลูกค้าดูได้
ดูได้ครับดูได้ครับอ่าดูได้และอย่างหนึ่งผมมาเป็นคนเดียวที่มี cert ที่เวลาคนตรวจบ้านที่อเมริกาต้องมี ผมเป็นคนแรกของประเทศไทยที่มี
<gasps> คนลุกว้าว
<laughs> ใช่ใช่ใช่ก็
มันเป็น cert อะไรไหนเล่าหน่อยสิมันมันมันได้มาได้ยังไง
เป็นคือคือคือ cert เนี้ยเวลาคนที่จะตรวจบ้านที่อเมริกาครับเขาต้องมีแบบว่าตัว
อืม
cert อ่าใช่ใช่เขา
certificate อืม
InterNACHI เขาก็จะมีหลายๆประเทศทั่วโลกครับก็
ว้าว
ต้องไปเรียนก่อนเรียนออนไลน์อะครับ
อืม
แล้วก็เวลาไปเรียนอ่ะต้องทำข้อสอบอีกมีข้อสอบแบบ
อืม
test หลายๆอันมากแล้วก็เราก็เหมือนต้องไปตรวจบ้านจำลองจำลองแล้วส่งไปที่อเมริกาตรวจ
ว้าว อ๋อเหมือนเป็นทำ
<laughs> อ่าใช่ใช่ใช่
case study อะไรอย่างงี้อ๋อ
จริงๆก็คือที่เรียนเนี่ยก็คือเราจะได้เรียนรู้ว่าเอ้ยบริษัทตรวจบ้านระดับโลก
เขาเป็นยังไง
เขาทำกันยังไงคือแต่ละที่อะตรวจบ้านก็ก็ต่างกัน
อืมเข้าใจ
แล้วแต่ culture ในแต่ละที่มีบริษัทตรวจบ้านที่มาเลเซียมาที่บริษัทเหมือนกันอ่ะมาดูงานอ่าเขาแบบ
มาตรฐาน ค่ะ อ่ายังไงยังไง
อ่าที่มาเลเซียไม่มีการฉีดน้ำนะ
อ้าว
ไม่ไม่มีการ test น้ำแต่ว่าเหมือนบ้านมันฝนตกหนักอยู่แล้ว
อ๋ออยู่แล้ว
<laughs> ถ้าตกเยอะๆมันก็รั่ว
โอเคโอเคมันตกมันตกทั้งปีอยู่ละเออเออ
อ่าตกทั้งปีเหมือนเหมือนได้ test ทั้งปีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยก็โชคดีที่แบบว่าได้ไปเที่ยวโครงการแบบสวยๆอะไรเงี้ยอ่า
เออ เออโอเค ดีมากดีมากดีมากจือก็ชอบนะเวลาลูกค้าแบบให้เราไปตกแต่งโครงการดีๆอะไรเงี้ยเราก็จะได้เห็นส่วนกลางแล้วก็จะได้เห็นแบบ
<laughs> อ่าใช่ครับ
อ่าใช่เห็นคลับเฮาส์เขาเฮ้ยแบบส่วนกลางสวยมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าสมมติใครสนใจตอนตรวจบ้านเดี๋ยวนี้มีคิวอยู่ไหมคะ
ครับอ๋อมีมีครับ
มีเหรอมีเหรอโหเห็นฮอตขนาดนี้กลัวไม่มีคิว
<laughs> มี ครับก็ติดต่อที่ต่อตรวจบ้านได้เลยต่อ
อ่ะขึ้นเดี๋ยวเราขึ้นให้ข้างบนนะคะเป็น contact
ใช่ต่อตรวจบ้าน ได้ทั้ง Facebook ทั้ง TikTok อะไรเงี้ยเราก็จะมี
เห็นทำ TikTok เยอะมาก
ใช่ครับแล้วก็อันนี้เป็น TikTok แบบให้ความรู้เกี่ยวกับการตรวจบ้านใครอยากตรวจบ้านเองโดยที่ไม่ต้องจ้างอ่ะเราก็มีแบบสอน
อ่า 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 no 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 how
ใน TikTok อ่า ให้ได้ตรวจบ้านเองบางทีแบบค่าตรวจบ้านเยอะบางคนไม่มี budget อะไรพวกเนี้ยเพราะว่าบางทีอ่ะ
ค่ะ ใจดีจังเลย
แชร์ประสบการณ์แชร์ความรู้แล้วก็หาอุปกรณ์ง่ายๆที่ตรวจบ้านอะไรเงี้ยให้คนอื่นได้ได้ทำตามได้
อ่า โอ้น่ารักน่ารักมากเลยถ้ามี
ครับ
budget มาหาพี่เมธได้
ได้ ยินดีครับยินดีครับ
ก็จือว่าจ้าง professional ไปเลยดีกว่าค่ะ เพราะเวลาเราซื้อบ้านแบบ ยี่สิบ สามสิบ ห้าสิบ หกสิบ ล้าน บางคนร้อยล้านหรือสองร้อยล้าน คือเราไม่มีทางที่จะรู้เลยอย่างลูกค้าจือคือแบบบิวเสร็จหมดแล้วนะ น้ำรั่วซึมลงมาก็คือโดน built-in หมดเลย เพราะแบบเอออาจจะพลาดขั้นตอนนี้ไปว่าอาจจะไม่ได้ตรวจบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ ครับ
การเชื่อใจโครงการก็ไม่ได้แบบตอบโจทย์สักทุกอย่างหรอก โครงการก็อาจจะแบบมีมาตรฐานระดับหนึ่งแต่เราก็ต้อง save ตัวเองไว้ด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ค่ะคือจริงๆอ่ะสำหรับผู้รับเหมาหรือว่า interior นะคะ
ครับ
ชอบให้การแก้มันเป็นเล่ม
อ่าครับ
หมายความว่าบอกมาเลย สองร้อย จุด เดี๋ยวเราแก้ทีเดียวทั้งหลัง
อ่า
ไม่ใช่แบบอยู่ๆไปอ่ะจุดนี้จุดนี้แก้จุดนี้มันไม่จบอ่ะอ่ะแต่ถ้าสมมติว่ามีเป็นรายงานแบบนี้นะ
<laughs> อ่าใช่ใช่ ครับ
สำหรับพวกเรา happy
อ่า
บอกมาเลย
กี่ร้อยกี่พันจุดเก็บหมด
บอกมาเก็บได้ไม่ติด ก็ถือว่ามันเป็นเหมือน third party ค่ะ ที่เข้ามาช่วยให้เราทะเลาะกันน้อยลง มันมีแบบเอกสารชัดเจน
<laughs>
มี standard แบบมาตรฐานโลก ให้รู้ว่าเอองานเราแบบอยู่ในมาตรฐานที่ standard third party รับได้อืมเหมือน consult ท่านหนึ่งแหละ
ครับใช่ครับ ครับ
สำหรับทั้งทาง owner แล้วก็ทางทาง interior จือว่ามัน win ทั้งคู่อืม
ครับใช่ใช่ครับ
จือเจอพี่เมธหลายรอบมาก แล้วจือรู้สึกว่าอยากให้พี่เมธมาแชร์สิ่งที่เราคุยกัน ให้ทุกคนได้รับฟังด้วย
ครับ
ไม่ใช่แบบเออเราเก็บความรู้กันไว้สองคนไงมันก็มันก็ไม่เลิศเนาะเออจือก็คิดว่าถ้าสมมติใครที่กำลังแบบซื้อบ้านหรือกำลังแบบจะโอนบ้านจือว่าอย่าพลาดเรื่องการตรวจบ้านเลยค่ะ
<laughs>
เพราะว่า
อืม
อย่าง interior อย่างจือก็เจอมาแล้วเนาะที่แบบเข้าไปบิวแล้วน้ำรั่วออกมาก็คือต้องรื้อใหม่ทั้งตู้คือเจ้าของบ้านนั่นแหละต้องเสียเงินซ้ำซ้อน อันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่มาบอก
ใช่ครับ
trick ดีๆในวันนี้ค่ะ Design Your Life วันนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะครั้งหน้าจะจะพาทุกคน
ครับ
<laughs> ไปเจอใครหรือพาไปเมาส์กับใครที่ไหนอีก
อ่าครับ
ฝากติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้จะไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ ก็อันนี้เป็นกล้องอินฟราเรดนะครับไว้ตรวจน้ำถ้าเจอน้ำอ่ะมันจะเป็นสีฟ้า
ค่ะ <gasps>
เราก็จะลองแบบลองส่องบนฝ้าดูว่ามีน้ำรั่วมาที่ฝ้าหรือเปล่าอันนี้อย่างเงี้ยเราก็เจอเนี่ยอ่าเนี่ยเจอน้ำเห็นไหมคราบน้ำมาเป็นแบบนี้เลย
อ่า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  อ่า เออใช่ใช่ใช่คราบน้ำอ่าโอเคโอเค
เนี่ย นี่โหรูปไปเนี่ย <laughs> นะครับ
น้ำเห็นน้ำเป็นเออใช่ใช่
อ่า ใช่ใช่ใช่เห็นน้ำเลยอันนี้เราก็ไปตรวจเวลาน้ำรั่วบนฝ้าอ่าเวลาเรา built-in เนี่ยต้องมีตัวนี้เลยเนี่ย
ฝ้าแล้วเราก็ โอเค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 สั่งเลยนะสั่งเลยนะโอเค
บริษัทต้องสั่งตัวนี้เลยอ่ะ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งอ่า
ค่ะ
ตัวนี้ built-in ก็ต้องใช้บ่อยอ่าเพราะว่าเวลาเราปูวอลเปเปอร์ไปอะไรเงี้ยเราก็จะไม่เห็นว่าผนังข้างในเป็นยังไง
อืม ค่ะ อ่าชื้นไม่ชื้น
อย่างอย่างเช่นอ่ะ ใช่ใช่ผนังชื้นคือผนังชื้นน่ะมันจะเป็นเชื้อราชมพูชมพูอะไรเงี้ยก็คือแสดงว่ามันรั่วซึมแต่ตาเปล่าเรามองไม่ได้เราก็ต้องใช้เครื่องตรวจ
ค่ะ ค่ะ
เครื่องตัวนี้เราก็จะตรวจแบบว่า
ทาบไปเลย
อ่าทาบไปเลยอันนี้เป็นแห้งๆนะเราเราทาบไปนะตัวนี้จะเป็นตัววัด
อ่ะ อ่า
อ่า เราก็ทาบไปเห็นไหมครับว่าอย่างผิวหนังผมมันมีความชื้นนะครับมันก็จะวิ่งเห็นนะ
อ่าโอเค
เป็นร้อยเลยเห็นนะ
เป็นร้อยเออ
อ่าแต่ว่าตรวจได้ไหนต้องตรวจผิวต้องจืดหน่อยมีมีมีเขาเรียกว่ามีความชื้นเยอะอ่าผิวแบบผิวแห้งผิวแห้งหรือเปล่า
มันมีความชื้น อ๋อแห้งแห้งกระดาษเลยแห้งมาก
อ่ามีความชื้นเหมือนกันขึ้นร้อยเห็นนะขึ้นร้อยนะอ่า
เอ้ยไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่ เออเออเออเลิศว่ะ
อันนี้มีเครื่องนี้ที่บริษัทอินทีเรียต้องมีเหมือนกันนะอ้าวถ้ามีเนี่ยก็ทำให้ปัญหาไปเจาะฝ้าหรือไปซ่อมในอนาคตอ่ะมันสามารถ
ต้องมีละ เออ
detect ได้ไงหน้างานเราก็มันซ่อมบ่อย
ขอบคุณสำหรับทริคมากเลยค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวไปสั่งซื้อตัวนี้เท่าไหร่ตัวนี้เท่าไหร่
ตัวนี้แพงสุดตัวนี้ห้าหมื่นกว่าบาท
แพงมากเลยอันนั้น
อันนั้นประมาณสองหมื่นกว่าบาท
เดี๋ยวขอเก็บตังค์ก่อนนะคะ
<laughs> โอเคครับ
ขอบคุณ Midas Window Film ฟิล์มกันความร้อนจากแสงแดดได้ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ช่วยลดการทำงานของแอร์ และที่สำคัญไม่รบกวนสัญญาณ Wi-Fi พร้อมให้คำปรึกษาและบริการวัดพื้นที่ฟรี นึกถึงฟิล์มกันความร้อน นึกถึง Midas Window Film